เวนานา เปิดชีวิตคู่ 13 ปีตีกันฉ่ำ แต่สุดท้ายจบลงบนเตียง เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่าอิจฉาสุดๆ สำหรับนักร้องหนุ่ม เวไทเทเนียม กับภรรยาคนสวย นานา ไรบีน่า เปิดโมเมนต์ที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็น ทะเลาะกันจนฝ่ายหญิงเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน แล้วจริงไหมที่เพื่อนๆเมาส์กันว่าคู่นี้ทะเลาะกันทีไรต้องจบลงที่เตียงตลอด ผ่านทางรายการ คุยแซบโชว์ คู่นี้รักกันมาก แต่ก็ทะเลาะกันมากเหมือนกันคนไหนเป็นไฟคนไหนเป็นน้ำมัน เว ผมไฟนี่เป็นน้ำมัน เราเป็นน้ำมันยังไง นานา เราเป็นคนจุดก่อนไง เราพูดพูดจนถึงจุดที่ไฟมันลุกออกมา พอไฟลุกเราก็หยุดตลอดถามเขาสิ เว ไม่จริงเมื่อวานบอกให้หยุดตั้งแต่2 นาทีแรกกลายเป็นคุยกัน40 นาที จริงๆ มันเป็นเรื่องไร้สาระมากๆที่เราทะเลาะกันเถียงกันอยากให้มันได้ดีที่สุด เรื่องที่พี่นานาคิดว่าแรงที่สุดแล้วเจ็บจี๊ดที่สุด นานา คือจะหยุดนานาได้คือเวต้องขึ้นแบบต้องออกจากตรงนั้นแล้ว เสียงเขาจะแบบดังมาก เราก็ต้องหยุดเรามีเรื่องให้ต้องตัดสินใจร่วมกันเยอะหลายเรื่องมาก ลูกก็ต้องตัดสินใจร่วมกัน ร้านตัดผมหรือเขาจะทำ MV เรื่องมันเยอะมากที่คนสองคนนี้ต้องมาคุยกัน เว จะเอาตามงานมันจะทะเลาะกันตรงนั้น พอเริ่มตามงานโดยที่ยูยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลยว่ายูจะเอาอะไร แล้วเขาจะมาเอานั่นเอานี่ เราก็บอกว่าจะเอาอะไรก็บอก มันต้องแรงขนาดไหนที่นานาเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน นานา อ๋อมีเก็บกระเป๋าออกจากบ้านเก็บคอนเทนต์ก็มีเก็บดราม่าเพื่อให้ตามก็มี อธิบายเก็บให้ตาม นานา แบบเอ๊ะ ทำไมเที่ยงคืนแล้วยังไม่ตามเราเลย เราเลยส่ง location ไปให้ ทะเลาะกันเก็บของออกจากบ้าน นานา ขับรถออกจากบ้านไปเปิดโรงแรม แล้วนี่ไม่ตาม นานา ไปเที่ยวผับ เว ไม่รู้ด้วยว่าไป นานา คือเขาไม่ได้กลับบ้านไปดูว่านี่ไม่อยู่ ก็ส่ง location ไปให้เขา ไม่เสียฟอร์มเหรอ นานา มันเที่ยงคืนไม่กล้านอนคนเดียว แล้วจบยังไง เว ก็ไปหาสิ เพื่อนเมาว่าคู่นี้ทะเลาะกันเมื่อไหร่จบลงบนเตียงตลอด นานา มันก็ไม่ทุกครั้งแต่แค่รู้สึกถ้าอันไหนฉันผิดฉันก็จะเป็นเจ้าหญิงเลยขอโทษอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอันไหนแบบผิดด้วยมีส่วนร่วมนิดนึงก็จะกลางกลาง ถ้าผิด100ละ นานา ถ้านี่ผิด100โอ้โห ขึ้นสวรรค์เลย แต่เราผิด100ไม่ค่อยมี 15 ปีที่แล้วผมมีโอกาสเป็นพิธีกรในงานแต่งทุกวันนี้ความรักทั้งคู่เปลี่ยนไปไหม นานาความรู้สึกยังเหมือนเดิมมากคู่อื่นเขาคุยกัน2 เรื่องคู่เราคุยกัน15 เรื่อง โอกาสที่ไม่เข้าใจกันมันเยอะกว่าคู่อื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดินกันมาขนาดนี้ทำธุรกิจด้วยกันเยอะขนาดนี้แล้วยังอยู่ตรงนี้ได้แสดงว่าภาพวันแรกมันยังชัดอยู่ มันยังไม่ใช่แบบหายไป เวขาดกันไม่ได้แต่ในช่วงขณะนั้นเหมือนกับผมจะต้องเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ไม่ได้พูดเกินจริงนะแต่เหมือนผมจะต้องทำตัวให้อยู่ในทางที่ถูกต้อง อะไรยากที่สุดที่ประคับประคองมาจนถึงทุกวันนี้นานาพี่ว่าเรื่องตีตีกันนี่แหละไม่รู้ว่าเป็นดอกไหนมันจะกลายเป็นไม่ยอมกันขึ้นมากลัวเหมือนกัน เพราะทุกครั้งก็ไม่เคยทะเลาะกันเบาลูกน้องเห็นตลอดเรางัดกันเต็มที่เพราะเรา passion มากทั้งคู่ นานาก็อยากให้งานออกมาดีมากนี่ก็อยากมากเขาก็จะมี way ของเขาที่จะไป goal เดียวกันนี่แหละ กลัวเหมือนกันว่าจะพลาดอันไหนหรือเปล่าบางทีต้องหาวิธีคุยกับเขา ว่าเฮ้ยเราต้องหาวิธีหาเรื่องรักกันไปนู้นไปนี่กันบ้างเอาจริงๆไปเที่ยวพอไม่ได้คุยเรื่องงาน เวกับนานาไม่ได้ทะเลาะกันเลยนะแล้วการที่เราจะตัดแล้วไปหาเรื่องรักกัน เวบอกให้เขาพักโทรศัพท์บ้างนานาเขาก็ขอแหละยูให้มันเป็นเวลาบ้างเราก็บอกว่าเราจะพยายาม แต่ด้วยความที่สาย operation สายจัดการสั่งข้าวให้ลูกก็ใช้เวลาแล้วนะล่าสุดไปอเมริกาลูกอยู่เมืองไทยเอ๊ะลูกขึ้นรถหรือยัง ต้องเช็คเวทำแบบนั้นได้ในสิ่งที่เขาทำแต่ว่า 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งมันไม่ได้ซูม ไม่ได้สั่งข้าวให้ลูกมีไปดินเนอร์แล้วกลับมารักกันมากยิ่งขึ้นเวมีไปดินเนอร์แล้วกลับมาเกลียดกันนานาอ๋อวันครบรอบ 13 ปีทุกวันอังคารจะเป็นวัน meeting ของ NEVERSAYCUTZ มันจะมีอะไรค้างอยู่ในที่ประชุมไม่พอใจกันแล้วเขาก็ไม่พูดจนมาถึงที่โต๊ะอาหารนั่งปุ๊บ you คิดยังไงวันนี้ที่ประชุมมาเริ่มใช่ไหมงัดกันอาหารเสิร์ฟมาผัวเมียไม่คุยกัน เวเชฟมาอธิบายอาหารวันนั้นอาหารอร่อยไหม เวไม่อร่อยเลยกว่าจะเคลียร์กันไม่ได้ถ่ายรูปทางร้านเขาอยากจะถ่ายรูปให้เรา สุดท้ายเรื่องนี้เคลียร์กันตอนไหน นานาสุดท้ายรู้เลยว่าเดี๋ยวกลับบ้านมันจะไม่ work เลยชวนเขาไปบาร์เปลี่ยนบรรยากาศ เป็นคู่รักกันไม่ควรทำงานด้วยกันทำไมพี่เลือกจะทำด้วยกัน เว ตอนผมแต่งงานผมแต่งตอนอายุ 29 ซึ่งตอนนั้นกูจะอยู่เมืองไทยไหม พอได้เปิดร้าน NEVERSAYCUTZ เขาก็เป็นคนมาช่วยเปิดช่วยหาช่างช่วยหาสถานที่หลังจากเปิดร้านไม่ถึง 2-3 เดือนก็มีโอกาสได้ซื้อบ้านหลังแรกของตัวเอง พาผู้หญิงคนแรกก็คือเขาเข้าไปในบ้าน ชีวิตดีขึ้นไหม เว ดีขึ้นครับ นานาไม่เคยโทรจิกสามี นานา มันอยู่แบบนี้กันมานานแล้วไม่เคยถาม ไม่เคยอะไรแล้วแต่เขาเลย เตือนผู้หญิงทุกคนอย่าเช็คโทรศัพท์ เช็คแล้วเครียด พี่นานาเป็นคนเซนส์แรงไหม นานา นี่พูดตรงๆผู้หญิงทุกคนมีกลิ่นมันไม่ต้องพยายามอยากรู้เรามั่นใจเขาเยอะในเรื่องนี้ ถ้าเขาจะไปจากเรายังไงเขาก็ไปแค่นั้นเอง